สวัสดีครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันครับผม กลับมาติดตามภารกิจของทีมงานช่างอุ้ยนะครับรถวินจากอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์กันต่อนะครับ กับภารกิจ กู้รถเกี่ยวข้าวสุพรรณการช่าง ติดลมอยู่ในเขตของ ตำบลหนองแคน อำเภอปทุมรัตต์จังหวัดร้อยเอ็ด ซึ่งสาเหตุของการจมนั่นก็คือนาลอกนั่นเองครับ นาลอก 100% เมื่อ5 ปีที่แล้วครับ แต่ในระหว่าง5 ปีนั้นที่ผ่านมาไม่มีรถเกี่ยวลง นะครับปีนี้นี่ ลองดูลองเอารถเกี่ยวลงเป็นนาของในหน้ารถเกี่ยวนะครับ ทีมงานสุพรรณการช่าง แปลงสุดท้าย เกี่ยวเสร็จแปลงนี้ก็จะล้างรถจอดครับ แต่ว่า พลาดท่าซะก่อน ทั้งฤดูกาลเนี่ยไม่มีการติดโลมเลย มาพลาดท่าเอา แปลงสุดท้ายครับ เข้าตำราครับพระเอกตายตอนจบ คนขับสองหนุ่มรอครับจากบ้านโพห้วย ชุมพลบุรีสุรินทร์นะครับในเขตของตำบลเมืองบัว รถเกี่ยวข้าวนี้มาจากจังหวัดอะไรนะพี่
นครศรีธรรมราชครับ
นครศรีธรรมราช รถวินนี่จากรัตนบุรีสุรินทร์ รถสไลด์นี่ศรีขอรภูมิสุรินทร์ โอ้โหมากันหลายที่เหลือเกิน ติดลมอยู่ในลักษณะ หน้ากดครับหน้าจม หน้าจมตูดเชิด ตอนนี้ทีมงานครับทีมงานรถวินกำลัง ผูกโซ่ เตรียมตัวเกี่ยวสลิง นะครับ มากัน4ขุนพล นำโดยช่างอุ้ยช่างหมิงช่างดอน แล้วก็ป๋าเสครับ เตรียมพร้อมปล่อยสลิงแล้วฝั่งนี้ พร้อมจะปล่อยสลิงแล้วครับ เตรียมตัวระทึกกันได้เลย ดูซิว่าเจ้าขวัญใจสะใภ้ชาวนานะครับรถวินคันนี้ จะกระตุกเจ้าสุพรรณการช่างรถเกี่ยวข้าวขึ้นได้ด้วย เวลา กี่วินาทีกี่นาทีนะครับ รอติดตามครับ เกี่ยวได้แล้วครับ ทำการม้วนสลิงแล้วครับ อ้าวโซ่หลุด โซ่หลุดครับ เรียบร้อยครับ ช่างอุ้ยบอกเดี๋ยวถอยไปอีกก่อนถอยให้เหยียบไม้ก่อน เอาแล้วครับ เตรียมตัวครับ เอาละครับดึงแล้วครับ ดึงแล้วดึงแล้ว มาแล้วครับขึ้นมาแล้วครับ ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว โอ้ ติดไม้ป่ะพี่ ติดไม้ครับ ติดไม้ติดไม้ ไม้ที่ใช้วินตัวเอง
ขาดบ่ ทางคนนี้บ่ ไม่มี ตาบุญทุบบ่ ไปทำหาบุญของ
บ่เห็นแสดงว่าบ่มี
บ่เห็นแสดงว่าตาซื่อ
ทรงผมคนขับนี่โอ้โหสุดยอดเลยครับ หัวฟูมาเลย ตอนนี้กำลัง ตัด ปุ๋ยนะครับเอาไม้ออกก่อนไม้ที่ใช้วินเนี่ยมันขัดเอาไว้ ลากเมื่อสักครู่ครับขยับไปเยอะเลย นะครับจากจุดนี้ เดี๋ยวดึงขยับอีกนิดนึงครับอีกฝั่งนึงเนี่ยใบแท็กฝั่งขวานี่ ยังตัดกระสอบปุ๋ยไม่ได้ ไม้ไปแล้วครับ
ไปมา ไป ไป
เจอแล้วครับไม้นี่ขวางลำเลย
มันหักนั่นล่ะตัวมันหัก ยีลงขึ้นบ่ ยีลงลงขึ้นมันขึ้นไหม
บ่แม่นเดินหน้าไหม
เกี่ยวว่อง รถคันนี้กินลงไป
เดินหน้าขยับมาครับ ไม้มันไปล็อกพอดี
ตัดเราดึงออกเลย ตัดได้ ตัดเราดึงออก ตัดทางเพราะว่าทางบ่ได้
นี่ครับไม้ไปขัดอยู่ ไม้ไปขวางเอาไว้ครับ มีดมาแล้วครับ
เอาแล้วครับมีน้อยผมมามักคนไหน
มุดเข้าไปช่างดอน
ตาเอาดูเอา เร็วมาลองมันเร็ว
ลบสายมันเด้อมีดเลย
แน่
ต้องตัดครับงานนี้
เป็นคนนำดิ
ขาดแล้วครับ
เอาไปดิ ไม่ติดขึ้นดิตา
นี่ออกมาแล้ว อ้าวคนก็ติดครับ ช่างดอนเรียบร้อย
เชื่อที่แบบนี้สำเชื่ออยู่ที่เรา
ช่างอุ้ยบอก พร้อมแล้วครับ เอาละครับเตรียมตัวครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับ ไปแล้วไปแล้ว โอ้โหเอียงเอียงเอียง โอ้ สุดยอด สุดยอดเลย ขึ้นจากโลมไปได้แล้วครับ นี่ครับร่องรอยครับ ร่องรอย ขยับออกมาอีกนิดนึง นะครับช่างอุ้ย ยังไม่พ้นนะครับยังไม่พ้นขีดอันตรายครับเพราะฉะนั้นยังไม่ปลดสลิง โอ้ป๋าเสตกโลมครับ ตกหลุมตรงที่หางรถวินนี่ปักเอาไว้ เตรียมตัวครับ วินรอบสอง ปลดสลิงแล้วครับ ปลอดภัยแล้ว ฝั่งนี้ม้วนสลิงแล้ว เก็บอุปกรณ์ออกมาดูห่างๆก่อน เดี๋ยวดูว่าเจ้าสุพรรณการช่างนี่จะออกได้หรือเปล่านะครับ เราจะเกี่ยวต่อหรือเปล่าเดี๋ยวรอดู โอ้ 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 รอบสองครับ
ห้อย
รอบสองครับตรงนี้มันเป็นรอยที่หางรถบินปัก
ห้อยยันเนี่ยห้อยยันไปนั่นดิ
หลุมที่รถบินปักเอาไว้ <laughs> เจอดาบสองแล้วครับ โอ้จมรอบสอง หลุมที่หางรถวินนะครับ ปักลงเนี่ย ตอนนี้ก็ต้อง หาไม้แล้วครับ <laughs> ช่างอุ้ยมาแล้ว
ว่าพวกเขาก็พวกเขาเรียนแห้ง
โดนหลุมที่หางรถวินปัก
บอลมันหน่วงมันนานเลย
อันตรายครับ
ลองจนขึ้นนู่นเลย ไม่รู้นะ แต่ผมรู้ว่าตรงนี้จะเส้นไฟเรา เอาไม้มาลองดีกว่าพี่ ลงไม่ได้หรอก
ช่างอุ้ยไปให้ทีมงานนะครับ ไปหาไม้ก่อน ไม่มีไม้นี่ ค่อนข้างลำบากครับ จบรอบสอง ทีมงานไปหาไม้แล้ว เดี๋ยวยังไงครับคอยกลับมาติดตามรับชมกันต่อแล้วกันครับ เจอกันใหม่ สวัสดีครับ